การที่เรานั้นเป็นผู้นำที่ถือตำแหน่ง ถือการงานนั้นมานาน บางทีน้องๆเจนใหม่ๆ ที่เขามีความรู้ความสามารถรู้วิธีการที่ดีกว่าเราเนี่ยและทำให้องค์กรมันไปได้ดีกว่าเราเนี่ย มันอาจจะต้องให้เราหลีกทางให้เขายืนขึ้นมาในตำแหน่งนั้น และบริหารสิ่งนั้นได้ดีกว่าเรา ไม่ใช่ว่าคุณต้องออกจากองค์กรไปเลยนะ คุณอาจจะต้องไปยืนในตำแหน่งที่คุณถนัด คุณเก่ง แล้วก็ให้คนอีกคนหนึ่งเขายืนขึ้นมาในการตัดสินใจในการบริหารในการขับเคลื่อนบางอย่างได้ และ ให้โอกาสเขา และก็บางทีก็ฟังเขาด้วย เมื่อนั้นองค์กรมันถึงโตได้ เพราะบางทีผมเจอผู้นำบางคนเขาเรียกว่า กักตำแหน่ง ไม่ให้ลูกน้องขึ้นมาเลยเว้ย ก็ถือตำแหน่งเนี่ยอยู่นานอยู่ต่ออยู่ไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ คนอื่นเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมา แล้วก็มันก็เหมือนมันมีตำแหน่งเดียวอะแล้วองค์กรมันก็โตอยู่แค่นี้บางทีเราอาจจะต้อง ย้ายไปอยู่อีกส่วนหนึ่ง แล้วให้ลูกน้องขึ้นมารันอาจจะมีโปรเจกต์ในการทำการตลาด เขาทำการตลาดเก่งกว่าเรา เขาอาจจะทำขายเก่งกว่าเรา หรือเขาอาจจะทำผลิตเก่งกว่าเรา แล้วก็ถอยมานิดนึงให้เขายืนขึ้นมา แล้วก็ยืนควบคู่เขาก็ได้ อาจจะต้องในองค์กรอาจจะมีหลายๆแบบที่เราวนเวียนได้ และให้เขายืนขึ้นมา องค์กรมันจะได้เกิดโกรธได้ เพราะว่าน้องเขาอาจจะมีไอเดีย มีเทคโนโลยี มีความรู้ และเขาจะพาองค์กรไปเติบโตได้งั้นวันนี้ครับ ผู้นำที่แท้จริง ที่รักองค์กรต้องถอยเป็น เปิดโอกาสให้คนอื่นเป็น แล้วพวกเราจะโตขึ้นไป และเติบโตได้อย่างต่อเนื่องครับ ผู้นำต้องเสียสละบ้างนะครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ